กดไลค์ กดติดตาม และสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเฉลยแบบฝึกหัด 2.7 ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์เล่มที่ 1 นะคะป.4 นะ เอาละเขาบอกว่าจงแสดงวิธีหาจำนวนที่แทนด้วยสี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยมเราเรียกว่าตัวไม่ทราบค่า เด็กๆถ้าลืมหลักการหาตัวไม่ทราบค่า ให้ไปดูคลิปนะคะ ที่คุณครูสอนไว้นะ เรื่องการสรุปการหาตัวไม่ทราบค่าเนี่ยนะ แบบสรุปนะคะเอาละมันก็จะมีอยู่2อย่างคือถ้าตัวตรงกลางหายให้นำมาลบนะคะ แต่ถ้าตัวด้านหน้าหายให้ใช้ตรงกันข้าม นี่ตัวที่ใกล้กับตัวไม่ทราบค่ามันเป็นเครื่องหมายลบ ฉะนั้นตรงกันข้ามก็เป็นบวกใช่ไหมคะ นี่ตัวข้างหน้าหายให้ใช้ตรงกันข้ามก็เป็นบวกนะคะ อ่ะต่อไปข้อนี้ ตัวข้างหน้าหายให้ใช้ตรงกันข้าม ตัวที่ใกล้กับตัวไม่ทราบค่าเป็นเครื่องหมายลบ เราก็ย้ายไปบวกนะลูกนะ ตัวตรงกลางหายก็เอามาลบนะคะอันนี้คือหลักการเนาะไปดูหลักการเอาเองนะคะวันนี้จะมาเฉลยค่ะ ข้อที่ 1 จากความสัมพันธ์ระหว่างการบวกลบก็จะได้คุณครูบอกแล้วว่าถ้าตัวตรงกลางหายให้นำมาลบให้เอาจำนวนที่มากตั้งนะคะ1 4 5 7 3 2 ลบกับ 8 3 4 5 0ดังนั้นสี่เหลี่ยมก็จะแทนด้วยให้กดเครื่องคิดเลขได้เลย เพราะเขาบอกว่าให้ใช้เครื่องคิดเลขนะคะ เราก็กด 1 4 5 7 3 2 กดเครื่องหมายลบ 8 3 4 5 0 กดเครื่องหมายเท่ากับนะคะ ก็จะได้เป็น 6 2 2 8 2 นะคะ 62,282 วิธีการตรวจสอบคำตอบนะ เด็กๆก็เอา 62,282 เนี่ยมาแทนในสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็กดเครื่องคิดเลขอีกทีนึง 145732 ลบ 62282 แล้วก็กดเครื่องหมายเท่ากับ ถ้ามันเท่ากับ 83450 แสดงว่าคำตอบ 62,282 เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ ข้อที่ 2 ตัวข้างหน้าหายให้ใช้ตรงกันข้ามนี่ เราก็จะย้าย 300,000 กว่า เครื่องหมายตรงกันข้าม จากลบก็กลายเป็นบวกนะคะสี่เหลี่ยมก็จะเท่ากับ 254,136 บวกกับ 361,084 นะคะเราก็กดเครื่องคิดเลข 254136 บวก 361084 เท่ากับกดมาแล้วก็จะได้เป็น 615220 นะคะ หรือ615,220 วิธีการตรวจสอบคำตอบ เด็กๆก็เอา 615,220 แทนเข้าไปในสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วกดเครื่องหมายลบ 361084 และกดเครื่องหมายเท่ากับ ถ้าได้ผลลัพธ์เป็น 254,136 ก็แสดงว่า 615,220 เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะอันนี้คือการแทนค่าเนาะหาคำตอบนะคะ ก็คือการตรวจสอบคำตอบนั่นเองนะต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ ข้อที่ 3 หาตัวนี้อีกแล้ว หาตัวข้างหน้าให้ตรงกันข้าม นี่ตรงนี้จากลบก็ย้ายมาเป็นบวกนะคะ 24,781,098 บวกกับ 5875721 กดเครื่องคิดเลขนะคะ ก็จะได้เป็น 30,656,819 แล้วก็ตอบ นี่คือหน้าที่ 32 นะคะ ต่อไปหน้านี้ค่ะ หน้า 33 เขาให้หาตัวหน้า ตัวหน้าหายใช้ตรงกันข้าม นี่เราก็ย้ายจากลบไปบวกฝั่งนี้นะคะ จะได้เป็นสี่เหลี่ยมเท่ากับ 53 ล้านบวกด้วยจำนวนนี้นะ แต่เขาให้แสดงวิธีทำใช่ไหมคะ แสดงวิธีคิด เราก็ต้องเขียนด้วยว่าจากความสัมพันธ์ของการบวกการลบ จากความสัมพันธ์ระหว่างนะคะ จากความสัมพันธ์ระหว่าง หรือความสัมพันธ์ของนั่นแหละเนาะ จากความสัมพันธ์ระหว่าง การบวก กับการลบ จะได้สี่เหลี่ยมเท่ากับ 53,373,097 ลบด้วย 1,832,980 ดังนั้น สี่เหลี่ยมแทนด้วยอะไร เราก็กดเครื่องคิดเลขนะคะ 53373097 ลบ 1832980 เท่ากับกดเครื่องหมายเท่ากับนะ ก็จะได้เป็น 5 5 2 0 6 0 7 7 นะคะ 55206 077 แล้วก็ตอบ 5 5 55 ล้านนะคะ 206,077ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะ ข้อที่ 5 ข้อที่ 5 เขาให้หาตัวตรงกลางนะคะ หาตัวตรงกลางให้นำมาลบเนาะ นำมาลบก็คือเอาตัวที่มากตั้งลบด้วยตัวนี้นะคะ จากความสัมพันธ์ระหว่างการบวกการลบ จะได้ สี่เหลี่ยมเท่ากับ 145,326,000 ลบกับ 23,657,980 นะคะ ดังนั้น สี่เหลี่ยมแทน เราก็กดเครื่องคิดเลขค่ะ 145326000 ลบกับ 23657980 และกดเครื่องหมายเท่ากับนะคะ ดังนั้นคำตอบก็จะเป็น 121668020 นะคะ คำตอบที่ได้นะ 121,668,020 นะคะ ถ้าจะตรวจสอบคำตอบเราก็เอา 121 ล้านไปแทนในสี่เหลี่ยมนี้ แล้วก็กดเครื่องคิดเลขนะคะ 145326000 ลบกับ 121,666,820 เท่ากับ ถ้ามันเท่ากับ 23,657,980 แสดงว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ แสดงว่าตรงเนี้ยเป็นคำตอบที่ถูกนะลองเอาไปแทนค่าดูนะคะ กดเครื่องคิดเลขนะ ต่อไป ข้อ 2 ค่ะ ข้อ 2 จงเติมตัวเลข มีหลักการอยู่ 2 อย่างคือ คิดแบบธรรมดาก็ได้ 0 ลบอะไรได้ 0 ก็ต้องเป็น 0 6 ลบอะไรได้ 5 6 ก็ต้องลบ 1 ใช่ไหมคะ 5 ลบอะไรได้ 7 แสดงว่ามันต้องมีการยืมข้างหน้ามาแน่เลย 15 15 ลบอะไรได้ 7 ก็ต้องเป็นเลข 8 ใช่ไหม 4 โดนยืมมาก็เหลือ 3 ใช่ไหมลูก 3 ลบ 3 ลบอะไรจะได้ 3 เท่าเดิมก็ต้องเป็น 0 ใช่ไหมคะ อ่ะต่อไป 3 ลบอะไรได้ 4 แสดงว่ามันต้องยืมข้างหน้ามาข้างหน้าเหลือ 8 ตรงนี้เป็นเลขอะไร 13 13 ลบอะไรได้ 4 ก็ต้องลบ 9 ใช่ไหม ต่อไปเมื่อกี้โดนยืมมาเหลือ 8 นะ 8 ลบอะไรได้ 5 ก็ต้องลบ 3 ใช่ไหมคะคำตอบก็จะเป็น 390810 อันนี้คือคิดที่วิธีที่ 1 นะคะ พอได้คำตอบแล้วเราก็เอาไปแทนในนี้ กดเครื่องคิดเลขดู ถ้ามันลบกันแล้วเท่ากับ 543,750 ก็แสดงว่าถูกอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปวิธีที่ 2 เราจะหาตัวตรงกลางใช่ไหมคะ เราก็แค่กดเครื่องคิดเลข เอา 900,000 ตั้งลบด้วย 500,000 คำตอบเป็นเท่าไหร่ก็คือตัวตรงกลางนะคะคิดได้ 2 แบบนะ 390 810 คิดทั้ง 2 แบบคำตอบก็จะเป็นเท่าเดิมนะคะ 390 810 อ่ะ ต่อไปตรงนี้จะคิดแบบที่ 2 ให้ดูแล้วกันนะคะ เขาต้องการหาสี่เหลี่ยมใช่ไหมลูก เท่ากับเท่าไหร่ นี่ให้ใช้ตรงกันข้ามค่ะ หาตัวข้างหน้าเนี่ยนะ ให้ใช้ตรงกันข้าม ย้ายจากลบตรงนี้ไปบวก เราก็กดเครื่องคิดเลขเลย 1109728 บวกกับ 273165 เท่ากับ 1382893 อ้าวแล้วเราก็ลองกดเครื่องคิดเลขเมื่อกี้ เอา 132 138 นะคะ 2893 ลบกับตัวนี้คำตอบก็จะตรงข้างล่าง แสดงว่าเนี่ยคือคำตอบนะลูกนะ ตอบได้เลย 1382893 นะคะ 1382893 จบแล้วค่ะ เฉลยแบบฝึกหัดหน้าแบบฝึกหัด 2.7 หน้า 32 กับ 33 นะคะ